มาครับ อันนี้เป็น เดี๋ยวเราจะเล่นเป็น ล่า The Nine ล่า Nazgul อันนี้ก็เป็นอาชีพแต่ละอาชีพ อันนี้เป็น Minstrel นักดนตรี Minstrel อันนี้กัปตัน นี่ อันนี้เป็น Runekeeper ของเราก็ Hunter ครับ แต่ละอาชีพ 4 คนพอแหละ Ales do you need summon ไหม อาเลสไปไหนวะ อ้าวอาเลสมานี่ we skip Witch King เดี๋ยวเรากดนี้ก่อน ต้องกดนี้ฮะ กด R ปึ๊บ โอเค สี่คน ready check ready check ready check 4 คนพอละ เนี่ย ready check ก็เขียวหมดก็โอเคผ่าน ใส่ครับ ใส่เลยครับ เราซัดเลยครับ ไป เข้าเลย เฮ้ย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  เฮ้ยแทงไว้เดี๋ยวพี่ โอ้โห พี่ไม่แทงเลยพี่ <laughs> แม่งโดนเราคนเดียว ความจริงต้องเป็นกัปตันนะกัปตันมันต้องแทง โอ้ยแต่มันใช้ สายสีแดงแน่เลยเมื่อกี้ โดน ที่โดน damage เมื่อกี้เราโดน skill ของไอ้ Nazgul มานะ เป็น skill เหมือนในไข้พิษอ่ะ สีเขียว เป็นลูกตาเขียวโดนมา ส่วน healer จะเป็นอันเนี้ย ตัวนี้หรือไม่ก็ตัวเนี้ย heal ได้นะ ความจริงก็ heal ได้หมดทั้ง3ตัวนี้ heal ได้หมดเลย แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดมันไม่แบบ บอสมันไม่เก่งจริงอ่ะเขาก็ไม่ heal หรอก ก็ เป็น DPS หมดเลย ไม่ต้องการ healer ก็ได้ แต่ถ้าบอสเก่งๆก็3ตัวเนี้ยสามารถ heal ได้ มันเอาอย่างวะ โอเค เอาละมันเอาละ เปิดประเด็น ยิงเข้าไป เนี่ยใช้ Ball Street ใช่ไหม เนี่ยระบบ Wall Street นะ ใช้ปั๊บแล้วก็นี่เพิ่มความเร็ว อันนี้เป็นใส่เกราะให้ม้า damage มันก็จะมาลงที่คนขี่ เนี่ยมันก็จะไม่ตกม้าไง เพราะว่าเลือดเราเยอะกว่ามันนะเลือดเรา200,000นะเลือดม้ามันแค่ 3,000 ถ้าม้าโดนตกมันก็จะตายแล้วก็ร่วง พอเราร่วงม้าก็โดนลุม เพราะงั้นเรายอมโดน damage ดีกว่าเราไม่อยากร่วงม้า <laughs> ร่วงม้าแม่งมีโอกาสตายสูง เวลาแบบ ฉุกเฉินแล้วเราต้องการขี่ม้าหนีถ้าไปร่วงม้านี่ เหนื่อยเลย เนี่ยระบบ Wall Street เป็นอย่างนี้ครับ ส่วน map นี้ชื่อว่า map นี้ชื่อว่ามอดอบีซีนะเป็น ยุคที่2ไปยุคที่2ช่วงปิดล้อมมอดอ อยู่ที่ บาลาดู บาลาดูอยู่ทางขวาเนี่ยหอคอยบาลาดูซารอนอยู่นี่ ยุคที่2แต่ตอนนี้เราอยู่ในยุคที่2อยู่ คือมันเป็นแบบ time skip ย้อนเวลากลับไปยุคที่2นะไปดูเรื่องราวในอดีต เปิด
I shall handle you myself then, foolish mortals.
เฮ้ยใหญ่มันไล่
Come now, face the terror of the shadows.
สกัด
I may be bested, but I am not beaten. Fear the shadows, mortals, for it is there that I will be waiting.
สวย สวยเลย ทุกคนก็จะมีบอสตีหมดทุกคนนะ ใช้กันคล่องแคล่ว อุ๊ยอุ๊ย กระโดดก็ได้บอสตี แล้วก็วิ่งเร็วนะ เร็วเร็วกว่าม้าที่เราใช้ปกติ แล้วก็ตัวใหญ่กว่ามันจะตัวบึกๆหน่อย แข็งแรงแข็งแรง ตัวนี้แม่งตามมาเลยเก็บตัวนี้ก่อน อย่าตาม แหลกแหลกแหลก ตายแล้ว รับ อันนี้ฆ่า8ตัวความจริงมันมี9ตัว ตัวที่9ก็คือ Witch King แต่เราจะ skip เราจะไม่ฆ่า Witch King ครับไปตัวที่8พอว่า เพราะว่าดีสมันเราแค่8ตัวปกติเขาก็ไม่ค่อยฆ่า9แล้วก็ฆ่ากัน8เราก็เลย เล่นง่ายๆแหละฆ่า8ก็พอ เพราะว่ารางวัลมันนับ8ฆ่า9ไปมันก็ ไม่ได้โบนัสพิเศษอะไร ออก8ก็พอแล้ว เฮ้ยตัวหลังไม่ตายเลย เรียบร้อย ตัวที่เท่าไหร่วะตัวที่5ตัวที่5ตายไปแล้ว ขาดอีก3ตัว เนี่ยมันขึ้นอยู่ เฮ้ย โอ้ย เกือบไม่ผ่าน เกือบติดลม ปึ๊บ หลบพ้นเปล่าวะ หลบพ้นหลบพ้น ไหลหลบทัน เนี่ยมันคนหลบไม่พ้นเนี่ยไอ้ตัวที่หลบไม่พ้นมันก็จะพาพวกนี้มา หลบไม่พ้นในพวกนี้ นี่บอส Gloom of Noon ตายไหมไม่ตายครับ ต่อไปไปตัวที่7นะตัวที่7อยู่ข้างบน ไป ตัวที่7กระตุกกระตุก กระตุกเพราะว่าแมปมันใหญ่แล้วก็ unit เยอะครับ มีรายละเอียดเยอะ แล้วเราปรับ texture เป็น medium นี่ไงมันก็เลยกระตุก พอเราใช้ความเร็วอ่ะมันกระตุก บอสตัวถัดไปอยู่ตรงตัว M ข้างบนตัว M มันวิ่งตามเราหมดเลยวะ <laughs> เราเป็นคนวิ่งนำแล้วเนี่ย ตัว M อ่ะพี่ตัว M วิ่งไปถึงตัว M เป้าหมายเราคือตัว M ยังมา ตัว M ตัว M อันนี้แหละตัว M เนี่ยบอสอยู่ข้างบน เราจัดการพวกนี้ก่อนเกะกะ การพวกเกะกะทั้งหมดก่อน เอ้ยมันเอาบอสแล้ววะ โอ้ใจร้อนเหลือเกิน ยิงเลยก็ได้ เดี๋ยวเราฆ่าตัวเกะกะเลยวะนี่ตัวเกะกะ ทำอันนี้ก่อนจะได้ไม่มายุ่งกับเราตอนที่เราสู้ฮะ ตัวที่9สุดท้ายตัวที่8เอาแค่8ตัว ก็ประมาณ10นาทีเองนะนี่เวลามา10นาที ก็ตีสัก15นาทีอ่ะ8ตัว15นาทีก็เราๆก็จบละ วู้ เฮ้ยคนหนึ่งไปไหนวะต้องรออีกคนหนึ่งก่อน อีกคนหนึ่งยังไม่พร้อมอีกคนหนึ่ง เฮ้ยใครวะอีกคนหนึ่งใครอ๋อ โอเค sorry มาละครบละ เราเปิดได้เลย เนี่ยครบแล้วจะได้ปุ๊บขึ้นมาเนี่ย ปึ้งปองเนี่ยได้ดีครบ thank you ก็จบแล้วครับ ออกตีกันใหญ่ จบเรียบร้อยครับก็ วับกับ เอสโตแลน จบแล้วแค่นี้แหละ เดี๋ยวนายนะง่ายๆครับ ก็ได้70เหรียญนะแล้วก็นี่500 Ember ของรางวัลเป็นแบบนี้แหละ โทเค็นก็ไปแลก ได้หลายหลายอย่างเอาไปแลก ของแต่งบ้านก็ได้นะมีซื้อบ้านเนี่ยนะแลกของแต่งบ้าน แลก พวก costume ได้นิดหน่อยแลกสัตว์เลี้ยง อะไรเงี้ย อันนี้คือชื่อว่าเมืองเอสโทแรน เอสโทแรดแลนด์ ก็อยู่นี้เมืองนี้ ตอนแรกเราอยู่แคมป์นี้ใช่ไหม แคมป์นี้เราเข้าไป B4 แล้วก็มา warp มากลับมาแคมป์ ก็จบแล้วครับ ง่ายๆครับภารกิจง่ายๆฆ่า Nazgul เจอเหรอ เกิร์ทรูด Decorate Ghost เจอทรูดอ่ะชื่อเหรอ ภาษาอะไรวะเนี่ย เจอทรูดเจอทรูด เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับนี่ก็ weekly ของตัวละครนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สรุปผลก็จะได้ Virtue นะ Virtue จากดันแรกคือริมล็อกใช่ไหมริมล็อกได้ 3,000 Virtue แล้วก็ Virtue แล้วก็เมื่อกี้เดอะไนใช่ไหมเดอะไนได้ 3,000 เหมือนกันนะแต่ 6,000 6,000 แล้วก็ Instant จะมีทั้งหมด ย่อยเนี่ยนะก็จะได้ทั้งหมด 5,000 5,000 Virtue นะก็เป็น 6,000 บวก 5,000 เป็น 11,000 Virtue ต่อสัปดาห์หนึ่ง เนี่ย ก็จะอัพพวกนี้แหละคือ1เลเวลอ่ะใช้ 2,000 Virtue ให้เรามี 11,000 ก็ได้ประมาณ 5 เลเวล มันก็จะบวกไปครบไปเรื่อยๆเนี่ย5เลเวลต่อ1สัปดาห์ ส่วน Ember ก็ได้เมื่อกี้ ถ้าเป็นริมล็อกจะได้300 Ember ส่วนเมื่อกี้ได้ทั้งหมด500ใช่ไหมแล้วก็ Instant ในมินัทมอคุณ10 quest ย่อยแล้วก็4 quest หลักก็ได้ 1,000 1,000 บวก500 1,500 บวก300 เป็น 1,800 ก็คือสัปดาห์นึงได้ 1,800 Ember กับ 11,000 Virtue ครับอันนี้เป็นบทสรุป ก็จบ Weekly ครับ reset ทุกพฤหัส แค่นี้แหละจบเรียบร้อยบริบูรณ์